เพราะการกระทำของเรามันผู้ที่สร้างชีวิตของเราสร้างโลกรอบตัวเรา และก็สร้างตัวเราเองด้วย เพราะฉะนั้นต้องการสร้างให้ดี ต้องฝึกทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ให้รู้จักมีอุบายในการฝึกเพื่อจะได้ฝึกด้วยความสบาย ที่ว่าให้อยู่กับลมตลอดเวลา อาจจะไม่อยู่กับลมเข้าลมออกแต่ว่าธาตุลมในตัวของเราความรู้สึกในตัวของเรามันเครียดตรงไหนก็คลายคลายคลายได้ ไม่ว่าจะลมเข้าลมออก เราก็เห็นเครียดตรงไหนก็คลายทันทีเครียดตรงไหนก็คลายทันที ให้ติดนิสัย ทำให้ใจของเราอยู่ในปัจจุบันด้วยความสบาย โอกาสที่จะหนีเพ่นพ่านออกไปข้างนอกมันก็น้อยลงน้อยลง ในการตรวจงานของเราจะได้เข้มงวดขึ้นมา เพราะอยู่ในปัจจุบันอย่างเดียวยังไม่พอก็ต้องมี สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคือ ความเห็นชอบ ดำริชอบ ดำริจะทำให้การกระทำของเราที่เป็นกุศลให้มีกำลังมากขึ้นมาที่เป็นอกุศลให้มันถอยลงไป แต่บางครั้งนั่งภาวนาอยู่สิ่งที่โง่ๆที่เราทำในอดีตมันจะโผล่ขึ้นมา ต้องก็ให้มีความเห็นถูกต้อง ว่าสิ่งในอดีตที่เราทำผิดไปให้ถือว่าเป็นบทเรียนก็แล้วกันเราจะกลับไปแก้ไขก็ไม่ได้ นั่งทุกข์ใจก็ไม่ได้ช่วยเราในปัจจุบันเพียงแต่รู้อยู่ว่านี่ผิด และต่อไปนี้ในอนาคตว่าจะไม่ทำผิดแบบนั้น แล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยแผ่เมตตาให้คนอื่นด้วย นี่เรียกว่าเห็นถูกต้องใจของเราก็ไม่ต้องไปหนักใจ ในเรื่องอดีตส่วนเรื่องอนาคต นั่นก็ถือว่าเราก็ไม่รู้อนาคตจะมีอะไรบ้างแต่รู้อยู่ว่าต้องมีแก่มีเจ็บมีตายอันนั้นแน่นอน เราจะต้องเตรียมไว้ และเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้นมา วิธีดีที่สุดที่จะเตรียมตัวไว้ก็ให้มีสติให้มากที่สุดสัมปชัญญะความรู้ตัวให้มากที่สุด เราจะคิด อุบายแก้ไขได้ทันที รวมแล้วถ้าเราสนใจในปัจจุบัน ถูกต้อง เรื่องอดีตอนาคตก็ คุมหมดแล้ว เพราะฉะนั้นพยายามให้อยู่ตรงนี้ให้มากที่สุดด้วยความสบายที่สุด ผลงานของเราก็จะได้เป็นที่ ยอมรับ เราเองก็มีความภาคภูมิใจ ว่าสิ่งที่เราผลิตออกไปนั้นเป็นคุณภาพสูง เรียกว่าเราเองก็มีคุณภาพสูงโลกของเราที่สร้างขึ้นมาคุณภาพสูง ก็แบบนั้นว่าใช้ได้